สวัสดีค่ะ คุณอะไรคะ
วิลินค่ะ
คุณวีรินมาจากที่ไหนเอ่ย
เชียงใหม่ค่ะ
อ่า คุณวีรินมาจากเชียงใหม่นะ แล้วหลังจากที่เรียนไปหนึ่งวันเนาะ เป็นยังไงบ้าง
ก็ที่นี่สอนแตกต่างกับที่อื่นคือเดียเคยลงคอร์สที่อื่นเหมือนกันแต่ว่าที่นี่สอนแตกต่างกันไปเลยสอนเรื่องความเป็นไปได้ในการคำนวณของความเป็นไปได้ของโครงการอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะซึ่งก็จะแตกต่างทำให้เรารู้เราวิเคราะห์ก่อนการตัดสินใจในการลงทุนเงี้ยค่ะ
อือหือ อ๋อ ค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจเนาะคอร์สนี้แนะนำยังไงบ้างคะ
ก็แนะนำให้ผู้ที่อยากศึกษาลงทุนหรือว่าการที่จะเริ่มต้นอะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจในการลงทุนเนี่ยค่ะแนะนำให้มาเรียนที่นี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะเอ้ยลืมถามไปนิดนึงนะคุณวีรินทำอะไรมาก่อนคะ
อ๋อก่อนหน้านี้เดียเป็นผู้แทนขายเครื่องมือแพทย์มาก่อนค่ะแล้วก็ตอนนี้ประกอบธุรกิจเป็นออกแบบแล้วก็รับเหมาค่ะแล้วก็ทำบ้านกึ่งสำเร็จรูปอยู่
อ๋อ อ๋อทำรับเหมา อันนี้สำหรับผู้รับเหมาเนอะก็ยืนยันโดยตรงเลยว่าโอเคคอร์สนี้
ค่ะ
แนะนำใช่ไหมคะ
ค่ะแนะนำ
ค่ะโค้ชสอนรายละเอียดดีไหม
ดีค่ะลงลึกเจาะรายละเอียดลึกหลายๆเรื่องที่เราไม่รู้เราเอากลับไป
ค่ะ
apply ใช้ในธุรกิจของเราได้
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณ